ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสรุปจบครบในคลิปเดียวกับหนูอีกครั้งนะคะ
สวัสดีพี่ๆชาว Ragnarok ฝากกดติดตามกดใจให้คุณเอ็มด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ
วันนี้เรามาพร้อมกับข่าวใหญ่อัปเดตสำคัญประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บอกได้คำเดียวว่าจัดหนักจัดเต็ม ชนิดที่ว่าใครพลาดไปต้องเสียดายแน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นสายเก็บเลเวล สายแฟชั่น หรือสายโหดที่อยากเพิ่มความเทพ วันนี้มีครบ เราจะมาย่อยข้อมูลทั้งหมดให้ฟังสบายๆ เข้าใจง่าย ไปดูกันเลยค่ะว่าสัปดาห์นี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มต้นกันที่ข่าวดีที่ทุกคนรอคอยเลยนะคะ กิจกรรมคูณ อี เอ็กซ์ พี แบบ triple ใช่แล้วค่ะ ฟังไม่ผิด คูณ สาม กันไปเลย
เติมเกม Lineage ทู Mobile ในราคาถูกที่สุดได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว เติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์และยังมีบริการเติมเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เกมอื่นๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คแถมเพิ่ม แถม point สะสม ลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เติมเกมผ่อนได้ นานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
กิจกรรมนี้จัดยาวๆ สอง สัปดาห์เต็ม ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม โดย monster ที่เข้าร่วมก็มีหลากหลายกลุ่มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสายคลาสสิกที่เก็บเฟนฟิลอย่างเจ้าโรดา อากอส หรือจะเป็นสายโหดที่ชอบลากมันๆ ในแมกมาดันก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี คูณ สาม จากเจ้าลาวาก้อนหินคาโฮ ไปจนถึงสาย Dark ใน Nightmare Terror ก็ได้รับโบนัสนี้เช่นกัน แต่ไฮไลท์เด็ดที่ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยก็คือ map ด้วงค่ะ ใช่ค่ะ map ด้วงธรรมดาธรรมดาที่เรารู้จักกันนี่แหละค่ะ เพราะในกิจกรรมนี้ อี เอ็กซ์ พี ของเจ้าด้วงจะพุ่งทะยานไปถึง สามหมื่นเก้าพัน บวกต่อตัว แค่คิดภาพการล่าแล้ว skill ลงทีเดียวเลเวลก็พุ่งปี๊ดแล้วค่ะ งานนี้บอกเลยว่าใครอยากเร่ง speed ปั้นตัวละครใหม่ ต้องไปจัดแล้วล่ะค่ะ นอกจากจะเก็บเลเวลกันมันหยดแล้ว ทางเกมก็ยังมีกิจกรรมน่ารักน่ารักต้อนรับช่วงวันแม่กับ Love Mom Event ค่ะ กิจกรรมนี้จัดยาวกว่าเพื่อนเลยคือ สาม สัปดาห์เต็ม ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมเลยนะคะ เงื่อนไขก็ง่ายมากๆ แค่ตัวละครเลเวล หกสิบ ขึ้นไปก็เข้าร่วมได้แล้ว โดยจะมี quest รายวันง่ายๆให้ทำสองอย่างค่ะ quest แรกก็แค่ส่งของนิดๆหน่อยๆให้ เอ็น พี ซี quest ที่ สอง ก็จะเป็นการไปล่า monster หน้าตาน่ารักแถวแถวเกฟเฟนค่ะ พอทำ quest เสร็จเราก็จะได้รับไอเทมที่ชื่อว่า Thankful Flowers มา ซึ่งเราสามารถนำดอกไม้นี้ไปสุ่มของรางวัลกับ เอ็น พี ซี ได้เลยค่ะ และของรางวัลใหญ่ที่หลายคนต้องอยากได้แน่นอนก็คือ costume กระต่ายสุด cute มีมาให้สะสมถึง สอง ชิ้น ทั้งชุด Costume Happening Cover ที่การันตีเลยว่าถ้าสุ่มครบร้อยครั้งได้รับไปครองแน่นอน และอีกชิ้นคือหมวก costume Fluffy Rabbit Cap ค่ะ นอกจากนี้ยังมีของรางวัลอื่นๆ อย่างใบ เอ บี หรือ Ultimate Cook อีกเพียบเลยนะคะ เป็นกิจกรรมที่ทำง่าย ได้ลุ้นของ rare แถมยังได้ของแฟชั่นน่ารักน่ารักไปใส่กันอีกด้วย เอาละค่ะ เก็บเลเวลแล้ว แต่งตัวน่ารักแล้ว ก็ถึงเวลาเพิ่มความเทพ
มาถึงสิ่งที่ทุกคนจับตามองมากที่สุดใน patch นี้ นั่นก็คือกาชาปอนตู้ใหม่ Butterfly Flutter ที่ ของแต่ละชิ้นในตู้นี้ เรียกได้ว่าอาจจะเปลี่ยนแนวทางการเล่นของบางอาชีพไปเลยก็ได้ เริ่มจากชิ้นแรกที่เรียกเสียงฮือฮาได้มากที่สุด มีดมาลากัน จากเดิมที่เป็นดาบ ตอนนี้ถูกปรับใหม่ให้กลายเป็นมีดที่มีพลังโจมตีพื้นฐานสูงถึง หนึ่งเก้าห้า และความพิเศษของมันคือ ถ้าตีบวกถึงบวกเก้า มันจะไม่สนขนาดของศัตรูเลยค่ะ ตีเข้ากลางแรงเท่ากันทุกขนาด และถ้าสุดกว่านั้นที่บวกสิบเอ็ด จะเพิ่ม damage ต่อทุกขนาดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ งานนี้บอกเลยว่า Stoker สายกายภาพมีเฮแน่นอนค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้น สำหรับสายยิงไกล ก็มีธนู Focus Arrow ที่เมื่อบวกถึงบวกสิบเอ็ด จะทำให้ skill Focus Arrow ร่ายแบบไร้หลอด คือยิงได้เลยแบบไม่ต้องร่าย ปั๊บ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 รัวๆไปเลยค่ะ ส่วนสาย Hunter นกก็มีธนู Narcissus Bow มาให้ใช้ ที่บวก damage Falcon Assault แรงขึ้น แถมมีโอกาสทำให้ศัตรูติดโคม่าอีกด้วย และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ใช้ได้ทุกอาชีพ ก็คือของส่วนปาก Flutter Butterfly ที่เพิ่มทั้ง เอ เอส พี ดี และเพิ่ม damage กายภาพระยะไกลสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ตามค่า Dex ของเราค่ะ แต่ที่ดูจะโหดที่สุดในตู้ก็คงหนีไม่พ้นแหวน Emerald Ring ค่ะ แหวนวงนี้คือคำว่าจัดเต็มของจริง ทั้งเพิ่ม Dex เพิ่มเอกาย ลด delay skill เพิ่ม damage กายภาพระยะไกล เพิ่มความแรงของ Sharp Shooting และ Focus Arrow ตามเลเวลของเราอีกสูงสุดถึงข้างละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แถมยังบวก Critical และ damage Critical ตามขั้นตีบวกอีกต่างหาก โอ้โห คือมันแรงซะจนโดนแบนใน จี วี จี ก็คิดดูแล้วกันค่ะ ปิดท้ายกันด้วยอัปเดตอื่นๆนะคะ นั่นก็คือ Season Pass ห้า ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ โดยจะยาวไปจนถึงวันที่ สาม กันยายนเลย ของรางวัลใหญ่ในรอบนี้ก็คือ Ancient Shadow Set ที่มากันครบเซต และยังมี King Bird Set ที่เน้น เอ ที เค กับค่าฮิตมาให้เลือกใช้กันด้วยค่ะ ส่วน quest ประจำสัปดาห์นี้ก็จะวนเวียนอยู่แถวเกาะเต่า คายอน และอัลเบอร์ตาค่ะ เตรียมตัวไปฟาร์มกันได้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับอัปเดตประจำสัปดาห์นี้ สรุปสั้นๆก็คือเป็นสัปดาห์แห่งการฟาร์มที่แท้จริง ทั้งเร่งเลเวลสุดโหดกับ Triple เอ็กซ์ พี ทำกิจกรรมน่ารักน่ารักลุ้น costume เปิดกาชาลุ้นของระดับเปลี่ยนโลก และฟาร์ม Season Pass กันต่อยาวๆ แต่ในขณะที่เรากำลังสนุกกับ patch ปัจจุบันที่เข้ามา มันก็ทำให้เราฉุกคิดขึ้นมาได้นะคะว่านี่อาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่เราจะใช้ช่วงเวลานี้ในการสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวละครของเรา เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะใหญ่กว่านี้ในอนาคตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรวมเซิร์ฟเวอร์หรือระบบ Awakening ที่มีข่าวแว่วๆมาตลอด การใช้ประโยชน์จากโอกาสตรงหน้าให้เต็มที่ที่สุด เพื่อสร้างฐานที่มั่นคงรอไว้ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะคะ เพื่อนๆล่ะคะ มีแผนจะเตรียมตัวสำหรับอนาคตกันยังไงบ้าง ลองเอาไปวางแผนกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ หนูก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในช่วงสรุปครบจบในคลิปเดียวครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch ทู แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถาม หรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย